สองพิธีกรมากความสามารถ
新年到了，新年到了，我心里开花。 Happy New Year, Happy Paradise. I love เมืองไทย I like นครสวรรค์ Chinese New Year ที่ไทยได้รางวัลนครสวรรค์ Wonderful Thailand
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผม Prem Apichat จุมพลครับ
อ้อวัชรพรสัญญาค่ะ เจอกับเราสองคนทุกค่ำคืนนะคะสำหรับเวทีการแสดงริมหาดต้นแม่น้ำเจ้าพระยาแห่งนี้ ในงานศตวรรษแห่งศรัทธาตรุษจีน100 ปีสืบสานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพค่ะ
ศักดิ์สิทธิ์ศรัทธาสามัคคี 100 ปีแล้วนะครับสำหรับการจัดงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวนครสวรรค์นั่นก็คือตรุษจีนปากน้ำโพนั่นเองครับคุณอ้อครับ
ใช่แล้วค่ะ และในปีนี้ยิ่งใหญ่กว่าทุกๆปีที่ผ่านมาอย่างแน่นอนนะคุณเปรมค่ะ เพราะว่าปีนี้เป็นปีที่ 100 ซึ่งเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราทุกคนชาวปากน้ำโพ